สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่40เนาะเพื่อที่สิมาตามเอาตัวเลขแนวทางต่องวด ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นี้เนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่เนาะก็ได้เข้าเนาะก็ถือว่าเข้าเพราะว่าให้บนออกล่างให้ล่างออกบนเนาะถ้า FC ท่านใดเนาะซื้อบนซื้อล่างก็สิถูกเนาะสิโชคดีโชคหมานกันอยู่เนาะอ่าสำหรับงวดนี้เราก็มาตามต่องวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2500 ว่าปู่สิมีตัวเลขแนวทางให้เราเป็นตัวใดเนาะสิให้เราเป็นตัวเลขใดเราก็ไปเบิ่งไปตาม ตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการปู่40 พร้อม ๆ กันเลยกับสาวลาวพารวยเนาะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการปู่
อ๋อ
ครับผม
กราบนมัสการครับ
พา FC ครับมาตามแนวทางครับงวด
ต่องวด คือสิส่งมาขั้นออนไลน์เนาะปู FC เฮาเนาะให้ล่างออกบนก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่า FC ผู้เพิ่นซื้อบนซื้อล่างเพิ่นก็สิมานอยู่ละปู
ให้ล่างออกบน
ครับบ่เป็นหยังก็ถือว่าแตกนั่นล่ะปูก็เพราะว่าแนวทางมันก็มีบนล่างอยู่แล้วนะครับ
มันมันออกประเทศลาวแล้ว
ตัวนี้บ่ปู่
อืม
ได้ละ
นี่เดี๋ยวตัวนี้
81มันเข้าลาวบ่ปู่
สี่แปดหนึ่งออกเล่าวตัวมือนั้น้
โอ
นี่
เก้าสี่
ครับแม่นแม่น
ลาวพัฒนา
ออกออกล่าง
บนลาวพัฒนา
อืม
นะ
ครับมันไปออกเหล้าก่อน ออกเหล้าน้ำก้น
ออกเล่าวออกเล่าวน้ำกล
เหล้าน้ำก้นไปออกเหล้า
ครับ
มันหนีไปอยู่เล่าวแล้ว
ครับมันจะกลับมาของคนนี้เหรอปู
ดับเดปูดับอยู่เนาะ
ตัวนี้ดับอยู่
ครับงวดเบิ่งใดหัน
งวดที่หนึ่งร้อยสาม
ครับ
ปาดเดินยาวมาฮอดงวดที่103 แล้ว
ดับอยู่
ดับอยู่งวดที่หนึ่งร้อยสามเนี่ยมันดับแปดหลักสิบบนล่างเห็นบ่
ครับ
ดับหนึ่งหน่วยบนงวดที่ร้อยสามมันเลยเหลือสองคูบน
ครับ
บนนี้ก็เขา ส่วนล่างมันจะมีอยู่สี่คูเขาเน้นสุดๆคือเก้าแปดศูนย์แปด
มาติดกันแฮะ
ครับ
มันเป็นบอกเก้าสี่
เก้าสี่
ที่แน่มันก็เน้นสี่คู่นี่แหละ
ครับผม
ตรงๆเรียกว่ากลับด้วย แต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นตัวตรงๆนะ
ครับ
เพราะว่าแปดมันดับสิบจังซี้เก้าดับหน่วยจังซี้นะมันเลยกลับบ่ได้
ครับ งวดนี้ได้ปูบัดนี้
งวดนี้ส่วน
ต่องวด
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
งวดที่หนึ่งร้อยสี่ มันสิดับ
ดับ
เก้าดับหน่วยบนล่าง
อืม
ครับ
งวดก่อนเขาดับแปดบนล่างเนาะหลักสิบมัน
ครับ
แม่นงวดนี้ดับเก้าบนล่างเนาะหลักหลักหน่วย
ดับเก้าเก้าดับหน่วยงวดนี้ ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
โอ้
เจ็ดดับสิบบน
เจ็ดดับสิบบน
สามดับสิบล่าง
ดับสิบล่างคือกัน
สามดับสิบล่าง
ครับ
แมนงวดที่หนึ่งร้อยสี่
ครับ
สถิติยังเดินต้นเนี่ยคือดับ ดับอยู่
ดับอยู่จริง
ดับอยู่อิงติ่งคนก็อยู่อิงติ่งเหมือนกัน
อ๋อ ทั้งเลขทั้งคนเนาะดับยูอิงติง
ครับ
ดับอยู่อิงติ่ง
ครับ
อยู่ทั้งคนทั้งเลขติปู่
ถ้าเฮาถ้าเฮาซื้อทั้งบนทั้งล่างจังสิได้ผู้ใดบ่ซื้อบนซื้อล่างก็
แม่น
หลุดไปเนาะ
คลิปคลิปสุดท้ายท้ายสุดก็ผมก็ยังเว้าอยู่มันก็แนวทางผมก็บอก FC อยู่ว่าแนวทางของปู่ปู่มักส่วนโตเป็นล่าง FC สิซื้อบนซื้อล่างก็บ่เป็นหยัง
แยกบนแยกล่าง
กลับนำอืมอืมอืมก็
เนี่ย
เอา
เจ็ดหลักสิบบน
ล่าง
ประกบคู่แล้วบ่ปู่
ประกบไปละ
งวดวันที่
เทิงล่างเทิงบนเลยบ่ปู่
เลขล่างมันมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะสิเลขล่าง เข้าไปเรียกถึงตัวที่มันออกบน
อืม
ก็ถือว่าหลุดไป
งวดนี้เอาไหมปูเอออันนี้เป็นงวด
ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าแนวทางมันก็มีบนมีล่างอยู่แล้วเนาะปู่เนาะ
งวดเก่าเนาะอันนี้ งวดวันที่หนึ่ง
มีสามคู่
อืม
สี่เก้า
มันจะมีหกคู่ตัวนี้
สี่เก้า สี่ศูนย์บ่ปู่
งานสี่เก้าสี่ศูนย์หกเก้าก็ได้สามคู่
ครับ
หมดก่อนเขายังให้หนึ่งสี่ตัวเดียว
งวดก่อน
แต่โค้งแรกฮอดโค้งสุดท้ายมัด
ครับ
อืม
ออกน้ำกล
ตัวเลขปู่บ่มีเปลี่ยนแปลงครับ มีแต่วงเน้น
มันออกน้ำกล
อืมมันไล่คนปู่เนาะ
เอาโลด
แม่น ขนาดเน้นหนึ่งสี่ตัวเดียวงวดก่อนนั่นโอ้ยเฮ็ดจังได้ก็ได้แต่หนึ่งสี่ลางเด้
ครับ
ครับ
มันบ่ออกน้ำกล
อืม
นี่ของงวดที่ผ่านมาเนี่ยเฮาเฮาปันเลือก เลือกเน้นครับพวกเนาะ
ครับ
นี่เขาเลือกเขาเลือกศูนย์สี่อันว่าหนึ่งหนึ่งสี่เขาบ่เอานะ
ชุดเต็มแม่นบ่ปู่นี่
แม่น
แมนชุดเต็ม
ครับ
สี่กับแปดมาตัวได้งวดที่สามสิบสองงวดที่เป็นงวดที่สามสิบสามงวดที่สามสิบสองเด่นสี่กับแปด
ครับ ครับ
เด่นสี่กับแปดเขาแล้วมาเอาศูนย์สี่เก้าสี่เห็นป่ะ
ครับ
ศูนย์แปดเก้าแปดเด้
อืม
เขาเรียกว่าสี่คู่
ครับ
ตอนหนึ่งสี่มีเด้มันมันออกขึ้นบนทั้งล่างเลย
แม่น ครับแม่น
ครับ
นี่ตัวนี้ภาพมันขึ้นบนเก้ากับ
อืม
โอ้เก้ากับศูนย์
ศูนย์ มาตัวหน้างวดที่สามสิบตัวนี้
ครับ
ดึงมันเก้ากับศูนย์มันก็เลยมีศูนย์สี่เก้าสี่เด้
โอ้ครับคือคือคือเก้าหกเก้าศูนย์นี่มันเป็นศูนย์หนึ่งทหารบ่ปู่
เก้ากับศูนย์มาใส่ แมนเขาเอาเขาเอาแต่เฉพาะเก้ากับศูนย์มาตัวนี่เด้
โอ้ ครับ
เก้ากับศูนย์มาตัวเขาเลยเอาแปดกับสี่มาจับคู่เก้ากับศูนย์นั่นนะ
ครับ
นั่นนะนี่ตัวตัวนี้มันหนีขึ้นบน
อืม
นี่ละมันมันเลยเฮ็ดให้เฮาหลุดหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่เด้
ครับ
โอ้ ครับแม่นครับแม่นแม่น
เพราะว่านี่ตัวนี้เฮาเอาเก้ากับศูนย์เลยนี่เอาแต่ตัวนี้เก้ากับศูนย์มาตัว
ครับ
ตัวนั้นมันลบขึ้นบน มันเลยออกประเทศลาวเลย
อืมร้อยหลัง
ออกเทิงบนเทิงล่างเลยเนาะ
ออกเหล้าร้อยหลัง
มันไปลาวงวดนี้นี่เฮาสูตรนี่นี่งวดที่สามสิบสองนี่มันมีสี่หกแปดเฮามาเน้นสี่กับแปดเนาะ
ครับ
เฮาจะมาจับคู่กับสามสี่เจ็ดแปดนี่ล่ะ มันเลยเด่นเด่นที่สี่กับแปดนี่
โอ้ครับ
นี่มันจะเป็นงวดที่สามสิบสองงวดนี้มันเป็นงวดที่สาม
สามสิบ
สิบสาม
สาม
งวดที่สามสิบสามงวดที่สามสิบสามจะได้ตัวนี้เพราะว่าได้ในคัดเน้นนะ
โอ้ว่านะครับ
ชุดเต็ม
แมนชุดเต็มชุดนี้
เห็นบ่
เห็น
เห็น
อืม
ซุ่มใกล้ๆ
ซูมไป
มันอาจจะเป็นตัวน้อยในจักหน่อยเนาะต้องซูมเอา
อ่าเดี๋ยวก่อน
บ่ตัวน้อยบ่ตัวน้อยแล้วตัว
เขียน
มามามา
น้อยอีหลีนี่
อ่า
เฮาบ่ทันได้คัดออกเนาะ
มันบ่อาจแล้วเนาะปูเนาะมันเป็นตัวน้อย
อืมเป็นชุดเต็มอยู่
แม่น
อีหลี
นี่มันอยู่
เดี๋ยวนี่ศูนย์หนึ่ง
มีมีแต่ในตัวแต้มนี่เฮาบ่ทันได้คัดออก
สองหนึ่ง
อ๋อ
อีกจังน้อยจังสิคัดออก
ครับ
โดย
สี่หนึ่งเดี๋ยว FC สิบ่เห็นห้าหนึ่ง
หกหนึ่ง
แต่ว่าในตัวแต้มนี่ล่ะ
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
มันจะเข้าทุกงวดเลยนี่
ชุดเต็มต้องเข้าเนาะปู่เนาะเข้าทุกงวด
แม่น อันนี้คือดับสามดับสิบเก้าดับหน่วย
อืมสามดับสิบเก้าดับหน่วยก็คืออันนี้ลาง
ล่างเออ เก้ากับสามสามดับสิบล่างเก้าดับหน่วยบนล่างนี่นะ
บนลางเนาะอืม
งวดที่หนึ่งร้อยสี่เขาเอาตัวนี้เรามามามาคัดออก
อ๋อ
ยังว่าสามโมเมในสิบนี่
ครับ
มันจะมาได้แต่หน่วยถ้าไม่มาในหน่วย มันจะมาได้แต่สิบจังซี่นะมันแยก
อืม
บ่ทันได้คัดให้มันเหลือหน่อยตัว
ครับเอาชุดเต็มไปก่อนปู
เดี๋ยวนี้มันยังเหลืออยู่ สิบสี่สิบสี่คู่ตรงๆเนาะ
แต่ชัวร์ครับ
แม่นสิบสี่คู่ตรงๆ
เอา ชุดเต็ม ชัวร์แน่นอนครับ
งวดที่แล้วมันออกทั้งบนทั้งล่างซื่อแต่ว่าเขาเรียกถือตัวบน
เอาชุดเต็มไปก่อน เดี๋ยว
แม่น
นั่นล่ะ
ค่อยมาเอาชุดตัดน้ำปู
มันก็เข้าบนล่าง
หกสามชุดเต็มนี่เป็นบทล่างที่มันบ่ปู
ทั้งบ
แม่นบน
หมดแล้วเอาแต่ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่าง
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 เดียว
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 ล่างมันยังไม่หลุดนะ
โอ้
โอ
ครั้บคือเอาล่างก่อน
บนมันมาออกน้ำกันซื่อ
อืม
มันมาออก
ล่างอย่างเดียว
ชุดเต็ม
เพราะว่าเขาวิ่งแปดกับสี่เด้งวดก่อน
ครับ
อืม
งวดนี้วิ่งหนึ่งตัวเดียว
โอ้หนึ่งตัวเดียวเลยบนล่างบ่ปู
แมน งวดถัดไปคุณมันสามตัวเดียวมันออกหาสามมันบ่ล่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมามันวิ่งแปดกับสี่มันออก
อืม
มันมันสี่มางวดนี้มันเด่นที่หนึ่งเด่นที่หนึ่งหนึ่งก็เข้าว่างไว้หลักหน่วย
หนึ่งมันสิมาอีกเนาะงวดนี้
สิบสี่ตัว
สิบสี่สิบสี่สุด
อ่าสิบสี่
อันนี้สิบสี่
อ่ะเอาให้ FC เบิ่ง
ตรงตรงไม่ต้องกลับเนาะปู่แม่นบ่
สิบสี่คู่ แมนตรงตรง
อืมบ่หลายครับบ่หลายน่าลงทุน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
สิบตรงตรงๆไม่ต้องกลับ
จั่งใดก็เข้าครับ ซื้อได้จั่งใดก็เข้า
ล่างอย่างเดียวพร้อม
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
แมนไม่ต้องกลับ อีกบ่โดนเฮาก็สิคัดเป็น
ไม่ตรงกับ
ครับ
คู่เน้นมันนะนะ
ครับ
ครับ
อืม
รอเนาะของเนาะปูเนาะ
อีกจักมือปูสิปล่อยกัน
ชุดตัดคันเน้นอ่าจังรอ
ชุดตัด
รอติดตามด้วยกัน
อืมต้องรอติดตาม
ชัวร์เด้อครับ ชุดเต็ม ไม่ต้องกลับ
สองแมงคือว่าบงกองให้นำมา
อ๋อ ซุมใส่ตัวนั้นแหน่
ชุดเต็ม
เอาครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ FC นี่เป็นชุดเต็มเด้อครับ
โอ้ว่าตั้งแต่คัดเปิด
ครับปูยังบ่ทันได้คัดนะครับ
ใหญ่
อีกจัก
ครับเพิ่งมื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่ที่ที่หาเนาะปูเนาะก็ยังยังยังอีกโดนอยู่ครับเอาเอฟชุดเต็มไปฝาก
งาน ยังอีกโดน
FC ก่อนนะครับ ครับนี่เป็นแนวทางของปู40เฮาครับประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม65นะครับเป็นชุดเต็มนะครับล่างอย่างเดียวก็มี 14 ชุดนะครับก็สำหรับ FC ท่านใดว่าหลายหางหลายคู่กะล่อชุดตัดนะครับ
สิบสี่คู่
ปูว่าพึ่งวันที่หากะล่อไปนะครับ อันนี้สำหรับ FC ผู้มักชุดเต็มนะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับ
แคปหน้าจอได้ครับผม
ครับแล้วก็เป็นล่างอย่างเดียวเนาะปูเนาะ
งานล่างอย่างเดียว
ครับ
บ่ต้องกลับ
เอาครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อ FC นะนะครับ
ผู้ใดมักเลขดับก็เอาไปลุ้นกัน เป็นงวดที่หนึ่งร้อยสี่
ครับ ครับเจ็ดดับสิบบนล่างเอา
เจ็ดดับสิบบน
บนบนโอ้บนเนาะโอ้สามดับ
ซื้อๆ
นี่นี่
ล่าง
สามดับสิบล่าง
สามดับ แมน
ครับ
เก้าดับหน่วย
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเก้าดับเนาะ
โอ้เก้านี่ดับหน่วยทั้งบนทั้งล่างเลยเจ็ดดับสิบบนสามนี่ดับล่าง
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC แนวทางเฮาครับ นี่เป็นชุดล่างอย่างเดียวเด้อครับ FC ปูว่าไม่ต้องกลับสำหรับชุดเต็มอ่า FC ท่านใดรอชุดตัดก็รอนะครับ อีกบ่โดนบ่นานปูเฮาก็สิสิตัดคัดเน้นให้นะครับ
หนึ่งสี่ตังหมดก่อนก็อยากก็ยังฝันดีนะมันว่า
ครับ
ล่าง
ครับ
ก็แม่นออกตังหมดก่อนมันก็
ตึมเลยเลยติปู่
ก็จะสิได้
มันย้อนหลัง
นั่นอยู่
มันย้อนติ
แมนออกวันที่สิบหกกรกฎาคม
ครับ
ครับ
มันเป็นมาออกวันที่หนึ่งซะบาทนี่
ครับ
ไอ้เน้นตัวเดียวเฮ็ดจังไดก็ได้แต่หนึ่งสี่ตัวเดียว
ครับ
อืม
ก็จะฝันดีพร้อมเด้
เมียนครับ
มาออกลอยหลังเนาะ
นั่นล่ะ แม่น
ครับ
ออกน้ำกล
ครับอาสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ครับ
เจริญพ ร
สาธุครับ
สาธุครับ
เอาแล้วเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้สมเนาะตัวเลขแนวทางต่องวดของปู่40 แล้วเนาะหวังว่า FC ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณากันแล้วสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ปู่ก็จะให้เฮามาเป็นเลขสุดเต็มล่างก่อนเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่ว่าเลขสุดเต็มนี้มันหลายโพดเฮาก็ถ้าเอาสุดตัดเนาะเพราะว่าปู่ยังบ่ได้ปล่อยสุดตัดคัดเน้นให้เฮาเนาะเฮาก็ท่าไปอีกจักหน่อยเนาะอ่า สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆ จากทางช่องสาวลาวพารวยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเอาไว้พบเจอกันคลิปต่อไปเนาะขอให้ FC ทุกคนสุขๆมันๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะสบายดี。